นิมนต์สามเณรขึ้นวางดอกไม้จันทร์หลังจากนั้นขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้เกียรติทุกท่าน ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายทางบันไดด้านซ้ายและด้านขวา และลงบันไดที่ด้านหน้าเพื่อที่ทางเจ้าภาพได้กราบขอบพระคุณท่านได้ทั่วถึงอีกครั้ง สุดท้ายนี้เจ้าภาพขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาร่วม ฌาปนกิจศพคุณแม่ลอยวัฒนวงศ์ ท่านที่เดินทางกลับบ้านใกล้ก็ดีบ้านไกลก็ดีขอให้ท่านเดินทางกลับเคหสถานของท่านด้วยความปลอดภัย คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเจ้าภาพขอกราบขอบคุณและขอสวัสดีครับ
หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ฝันเธอนอนเถิดแม่ ลูกหลาน แม่ใช้ คำพร คุณครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ คุณช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฟ้า มาปกป้อง คุ้มเขต ให้เทพทั้งพ้อง เทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ
ครับ เพื่อนเพื่อนปิยบุตรนะครับเพื่อนเพื่อนปิยบุตรเจ้าภาพนะครับ รบกวนนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับเจ้าภาพขอถ่ายรูปร่วม คณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญนะครับเพื่อนเพื่อนปิยบุตรทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งเดินทางกลับนะครับ